วันนี้เราจะไปชมนิทรรศการ Blooming Day ของคุณออย Give Me Museum จากนั้นจะไปชิมอาหารอิสราเอลที่ร้าน Shoshana ไปกันเลย
ไม่อยากทำเลยสิ
วันนี้มากับวุ้นหวานนะคะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หาตัวจับได้ยาก
ใคร
<laughs>
ใครก่อนหนึ่ง
พูดมานกพิราบทำไมนะ
มันทำให้เป็นโรค meningitis
ก็คือ
เอาเสียงถูกปะวะ เยื่อหุ้มสมองอักเสบแต่มันก็สกปรกอ่ะเออไม่ชอบนกพิราบ อืม
วิธีที่เราเดินทางกันวันนี้คือเรานั่ง BTS มาลงสะพานตากสิน แล้วก็นั่งเรือข้ามฟากจากท่าเรือธนบุรีไปท่าเรือเอส ซึ่งเสีย 5 บาทที่ปลายทาง แล้วเราก็ค้นพบกันว่าถ้าเราไปลงเรือที่ไอคอนสยามอะก็คือเดินใกล้กว่าตั้งเยอะ แต่ว่าไม่รู้ว่าค่าเรือเนี่ยมันจะต่างกันเยอะหรือเปล่า เดินมาเรื่อยๆก็เจอว่าเขากำลังก่อสร้าง BTS เข้าไอคอนสยามอยู่ เพราะฉะนั้นอนาคตก็นั่ง BTS ได้นะ แวะกินข้าวกลางวันที่ข้างทางเพราะว่าเลยเที่ยงมาแล้วหิวข้าวมาก ไปไอคอนสยามต่อแวะซื้อขนมหวาน เราได้โฮจิชะมาแก้วหนึ่งก็อร่อยดีหวานน้อยเข้มข้น ส่วนวุ้นหวานได้ไอศครีมมัทฉะ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันแต่ว่าส่วนตัวชอบโฮจิชะมันมากกว่าเพราะว่ามัทฉะเนี่ยมันแบบ เหมือนกินตะไคร่น้ำไหมก็ไม่รู้ คนอื่นเป็นไหม อู้หูถึงสักที ว่าแต่ Oh my god มันเจอนางนกนี้อีกแล้ว นี่ไงนิทรรศการที่เราจะมาดูกัน Blooming Home ตอนนี้ก็ยังเข้าชมได้อยู่นะ งานจัดถึง 25 เมษายนใครจะไปต้องรีบแล้ว โดยภายในนิทรรศการเนี่ยก็จะรวบรวมผลงานของคุณออย Give Me Museum ตั้งแต่เด็กจนโต เราก็จะได้เห็นพัฒนาการของคุณออยซึ่ง เป็นงานที่เราชอบมากแบบมีเอกลักษณ์มาก โดยเอกลักษณ์ของคุณออยเนี่ยเขาจะเน้นสีสัน ดอกไม้ ทุ่งหญ้า ท้องฟ้า และฝีแปรงที่เป็นเอกลักษณ์ คือเห็นปุ๊บรู้ปั๊บว่าเป็นงานคุณออย ส่วนตรงนี้นะเราก็ชอบมากๆเหมือนกัน มันเป็นการออกแบบอักษร A ถึง Z โดยเอาคนอะมาทำเป็นอิริยาบถต่างๆ คือแบบครีเอทีฟมาก แล้วก็คือจะบอกว่ามุมถ่ายรูปเยอะมากแบบว่า คืองานมันไม่ได้ใหญ่นะ แต่ว่า ผลงานมันดีอะถ่ายมุมไหนก็ได้ ถ่ายมุมไหนก็ดี ต้องลอง เนี่ย โซฟาเนี้ยเราจะถ่ายให้ดู หน้าร้อนเมืองไทยอะนะ แต่งหน้ามาเต็มแค่ไหน สุดท้ายก็เยิ้มอยู่ดี จมูกแดงหมดแล้ว ตาดำหมดแล้ว ขอเติมหน้านิดนึงค่ะ เติมหน้าเสร็จแล้ว สวยยังคะ หลังจากที่เราดูนิทรรศการเสร็จแล้ว เราก็จะไปที่กองดิกไลบรารีซึ่งเป็นร้านหนังสือแล้วก็มีคาเฟ่ที่อยู่ในโครงการ The Jam Factory เหมือนกัน ไปกันเลย นี่ข้างในร้านก็จะเป็นแบบนี้ มีโซนคาเฟ่แล้วก็มีโซนหนังสือ ซึ่งหนังสือส่วนใหญ่ของกองดิกเนี่ยจะเป็นเรื่องเล่า เรามีหนังสือเล่มนี้อยู่ที่บ้าน แต่ก็คือยังไม่ได้อ่านเลย เพราะว่าเนี่ยเป็นคนชอบดองหนังสือซื้อมาแบบซื้อเก็บเก็บไว้ซื้อเยอะมากชอบซื้อมากแค่ซื้อก็ complete แล้ว อันเนี้ยเขาเรียกว่าซุนโดกุหรือว่าโรคดองหนังสือ หนังสือเจ้าชายน้อยแถมที่คั่น5แบบด้วยตื้อ
อันนี้นะคะเราก็ได้ทำการแบบเก็บเงินจนคุณหวานขัดตา ก็เลยบอกว่าทำไมแกไม่ทำแบบนี้
เออทำไมไม่ทำแบบนี้
คือที่ข้างในก็เหลือตั้งเยอะแยะนะ
เออแล้วก็แบบ
ก็ไม่ทำ
นี่ ซึ่ง
จึงหายไปแล้ว
ซึ่ง
ผู้คิดค้น
งง เออเออคืองง
พบ เป็นแบบว่า
คือเห็นแล้วงง
ไอน์สไตน์ เปล่าจริงๆ ใครๆก็คิดได้ยกเว้นเรา
คือวุ้นหวานอะอยากลองวอฟเฟิลอันนี้ก็เลยลองซื้อมาแบ่งกันกิน ส่วนตัวเราว่ามันก็กรอบๆอร่อยดี แต่ว่าหวานไปนิดนึง คนที่ชอบกินหวานก็น่าจะชอบนะ งอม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 อร่อยแหละดูออก เดี๋ยวต่อไปเราจะไปชิมอาหารอิสราเอลที่ถนนข้าวสาร
ถึงแล้ว
ฉันถึงแล้วไปไป
เย่
เอ้ยมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไปปรากฏว่าร้านปิด
ไม่ no
เอ่อ
ถึงแล้ว Shoshana Restaurant ร้านจะอยู่ในซอยเดินเข้ามาไม่ลึกมากก็ถึงแล้ว สีขาวจะเป็น garlic sauce ไว้กินกับขนมปัง ส่วนสีเขียวนี่ไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่ารสชาติคล้ายน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้กินกับเนื้อแก้เลี่ยน ต่อไปเป็นชาชูก้า หลักๆก็เป็นไข่กับซอสมะเขือเทศมั้ง ก็อร่อยดีนัวๆ ต่อไปคือฮัมมูสนะ อันที่อยู่รอบๆจานหลักๆก็เป็นถั่ว ตรงกลางก็คือให้เลือกได้หลากหลาย เราเลือกเป็นเห็ด กินฮัมมูสเปล่าๆเราไม่ชอบอะเพราะว่าเป็นคนที่ส่วนตัวไม่ได้ชอบถั่วขนาดนั้น แต่ว่าพอกินรวมกับเห็ดแล้วก็คือลงตัว จานสุดท้ายคือชาวาม่าเป็นเนื้อหมักเครื่องเทศ จานนี้เป็นจานโปรดของเราเลย เนื้อเนี่ยเลือกได้หลายแบบ มีทั้งไก่ เนื้อแกะ แล้วก็เนื้อวัว แต่ว่าเราเลือกเป็นไก่เพราะว่าเพื่อนเราไม่กินเนื้อ ส่วน side dish เนี่ยจะเป็นมะเขือยาวก็แปลกใหม่ดีกินรวมกันแล้วอร่อยมาก แต่พอกินไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะเกิดการเลี่ยนเกิดขึ้นใช่ไหม แล้วก็กินคู่กับไอ้น้ำจิ้มสีเขียวๆอ่ะก็จะแบบอร่อยไปอีกแบบ advance ขึ้นไปอีกขั้น โอ้ยเด็ดสุดอยากให้ลอง
งำ
จบแล้วคลิปวันนี้ก็เรา voice over ครั้งแรกเพราะว่าถ่ายไปแล้วแบบก็เมาส์กันเรื่องต่างๆ ก็เลยตัดออกมาไม่ได้ แล้วทีนี้พอมาอัด voice over ใน iPad แล้วเสียงมันเบามากขนาดเร่งเสียงไป 500%แล้วก็ยังเบาไม่รู้ทำไมเพราะเสียงเราเบาเองหรือเปล่า ถ้าเสียงมันเบาๆดังๆ ไม่เท่ากันยังไงก็ขอโทษด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย